ไม่ต่อสัญญาช่อง
อ่า อ่าดวงใจเทวพรหมเนาะเป็นเรื่องที่แบบเกิดมาด้วยกันอย่างนี้แจ้งเกิดมาด้วยกันเราทราบข่าวไหมว่าเทศไม่ต่อสัญญาช่องสาม
ครับ ครับผม เอ่อก็ทราบข่าวอ่าพร้อมๆกับทุกคนด้วยเหมือนกัน ครับเพราะว่าพี่ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้อยู่ที่ที่เมืองไทยเท่าไหร่แต่ก็พอพอมาทราบบ้างในในช่วงนั้นก็ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้คุยอะไรกับน้องเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันคือการทำงานเนาะเราเจอกันส่วนมากคุยกันเรื่องแบบว่าอาหารเรื่องอะไรอย่างงี้ว่าแต่แต่ละวันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
เราตกใจไหมที่แบบเทศแบบ ไปอย่างรวดเร็ว
จริงๆพี่ว่าก็สำหรับพีคเองก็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 มีเอ่อตกใจนิดนึงแหละเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเอ่อเราเราก็เจอน้องมาตลอดตั้งแต่เราเปิดกองละครอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าณตอนนี้เอาจริงๆก็เอ่อ ก็เป็นเอ่ออยู่ที่เทศแหละ เอาเอาจริงๆก็อยู่ที่เทศแล้วก็อยู่การตัดสินใจของทุกคนด้วยไม่ไม่ใช่แค่อะไรเราเราที่อยู่ในฐานะพี่ชายอย่างเงี้ยก็ได้ support น้องเต็มที่เท่าที่พี่จะทำได้ครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ไม่มีอะไรที่แบบให้รู้สึกว่าเออเทศจะไม่เซ็นสัญญาต่อนะอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่เคยคุยเรื่องนี้เลยไม่เคยคุยเรื่องนี้
น้องไม่ได้มาปรึกษา
เออไม่มีครับไม่มี
แล้วแล้วพอมีมีข่าวออกไปเรามีโอกาสได้คุยกับเทศไหมถามสารทุกข์สุขดิบอะไรแบบเนี้ย
เอ่อณตอนนี้มีโอกาสได้คุยกับเทศแต่ไม่ไม่ใช่เรื่องนี้ครับส่วนมากก็คุยอัปเดตกันในช่วงเวลาที่มีเวลาแล้วแล้วน้องมีเวลาด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องก็ต้องมีช่วงที่น้องเรียนพี่ก็ไม่ไม่อยากรบกวนน้องที่น้องต้องแบบว่าเข้าเอ่ออยู่ในช่วงของมหาลัยอะไรแบบนี้เพราะว่าพี่เข้าใจในช่วงมหาลัยที่เป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆยิ่งทำงานด้วยอะไรแบบนี้
แสดงว่าเหตุผลที่แบบที่เทศตัดสินใจไม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ทราบใช่ไหมคะว่าเพราะอะไร
เอออันนี้ไม่ไม่ทราบจริง
จริงๆแล้วแบบหลายคนมองว่าเป็นช่วงขาขึ้นพอดีกันทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย
ๆโอ้สาธุ
น่าน่า น่าจะมีผลงานกันต่อกับทางช่องอะไรแบบเนี้ยค่ะ
หลายๆคนก็เสียดาย
อืมก็เอ่อเอาจริงๆก็เอ่อไม่ว่าผลงานไหนของเทศอะยังไงส่วนส่วนตัวพี่อะก็ support อยู่แล้วก็อยากจะให้ทุกคน support ทั้งตัวเทศเองแล้วก็ตัวเอ่อนักแสดงจากละครเรื่องดวงใจเทวพรหมทุกคนไม่ใช่แค่เราสิบคนเนาะคือมีพี่ๆน้องๆนักแสดงในละครเรื่องดวงใจเทวพรหมทั้งหมดเลยก็อยากจะให้ทุกคนได้ได้ได้ support พวกเรากันด้วยเหมือนกันครับผม
ความรู้สึกใจหายไหมอ่ะ
ความ เพราะความเป็นดวงใจเทวพรหมมาต้องห้าคนเนาะ
อืม เอาจริงๆถ้าแยกแยก part กันเนาะใน part ส่วนตัวเองเนี่ยพี่ก็ยังเป็นพี่น้องกับเทศอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรส่วนใน part ของของการทำงานก็ก็อยู่ที่ว่าอ่ามันก็เป็นเรื่องของ professional แล้วแหละว่าอ่าอาจจะไม่ไม่ได้เจอกันบ้างในในบางงานแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะพี่ยังได้ได้ติดต่อกันตลอด
มันทำให้เราได้เห็นเทศในเวอร์ชันอื่นคือการเล่นละครเวทีอะไรแบบเนี้ยในฐานะพี่ชายเองเป็นยังไงบ้างในบทบาทนี้ของเขา
อ่า น้องก็โตขึ้นครับเอาจริงๆพีคยินดีกับทุกทุกก้าวเดินของน้องแหละในฐานะพี่ชายคนหนึ่งเนาะน้องโตขึ้นแล้วก็ได้เห็นน้องทำในสิ่งที่น้องอาจจะไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าน้องอาจจะอยากเคยทำอะไรเงี้ยก็สำหรับพีคพี happy อยู่แล้ว
อย่างกรุ๊ปไลน์เทวพรหมดวงใจเทวพรหมยังยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีอยู่ครับยังไม่ไม่ได้ไปไหนยังยังมีกลุ่มไลน์ที่ชื่อว่าลูกลีอยู่
อ่าก็ยัง
ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ใช่ครับ
ก็ยังคุยอัปเดตกันเรื่อยๆใช่ไหม
ก็อัปอัปเดตสารทุกข์สุขดิบกันครับช่วงนี้ก็บางคนแบบเอ่อไปทำงานกันหมดเขาก็จะให้กำลังใจกันในในทุกเอ่อในช่วงเวลาที่เรามี
ยังยังสมาชิกยังครบเนาะในในไลน์กลุ่ม
โอ้ยังอยู่ทุกคนครับไม่ไม่ได้หายไปไหนครับผม
โปรเจกต์ท่าน จะได้แบบรวมตัวกันบ้างไหมคะ
โปรเจกต์กินข้าวก่อนนะตอนนี้เอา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 คิวในการกินข้าวให้ตรงกันก่อนนะตอนนี้ครับผม นัดยากครับนัดค่อนข้างยากเพราะว่าบางคนก็ก็มีก็มีงานของแต่ละคนเนาะส่วนทางเอ่อกว่าจะรวมตัวกันได้ว่าเอ้ยวันศุกร์เนี้ยว่างไหม บางคนไม่ว่างเลยแล้วก็มีแบบว่างกันอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยขอเวลากินข้าวกันให้ตรงกันก่อน
ใครยากสุดคะคิวใครยากสุดอะ
อะไรนะฮะ
มีบรรดาหกห้า
พีคพีคหรือเปล่าพีค
โอ้ยอย่าเป็นพีคเลย พีคก็อยากเจอน้องๆพี่ๆทุกคนเหมือนกัน ครับแต่ว่าก็พยายามหาเวลาแหละคือทุกคนน่ะยุ่งหมดเลยช่วงช่วงนี้ด้วยอะไรเงี้ยเนาะมีงานของแต่ละคนหมดเลย พอพอคนที่ว่างอีกคนนึงไม่ว่างอะไรประมาณนี้
แต่ว่าโปรเจกต์ของห้าคนที่มีร่วมกันที่ค้างอยู่ไม่มีแล้วใช่ไหม ที่ยังต้องมาเจอ
ก็ สำหรับณตอนนี้อ่าในเรื่องของ part part การทำงานยังไม่มีครับแต่ว่าก็ในในชีวิตประจำวันก็ยังมีอยู่ครับผม พยายามจะมีอยู่เอาเอาให้ตรงกินข้าวให้ตรงก่อนตอนนี้ครับ ให้ตรงกันก่อนใช่ครับ
แต่คุณพีก็ยัง อยู่ช่องสามนะจ๊ะ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็ยังทำงานช่องสาม ก็มีละครครับตอนนี้ละครแม่เลี้ยงก็กำลังอยู่สู่โค้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็มีละครรอเอ่อรอ on air อีกสองเรื่องยังไงก็ฝากด้วยครับเดี๋ยวมาเมื่อไหร่เอ่อ on air เมื่อไหร่บอกพี่ด้วยพี่พูดไว้เสมอเพราะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันครับผม ครับ ขอบคุณครับ